มาช่วงบ่ายกับไตรมาส2ของ ARC Racing Gear นะครับ ช่วงบ่ายนี้ก็มา สรุปงานตอนนี้ก็รื้อล้างประกอบเกียร์เปลี่ยนผ้าคลัตช์ชุดซ่อม O-ring เรียบร้อย โดยช่างต้น ARC นะครับ นี่ ปิดงานแล้ว เดี๋ยวอันนั้นพี่บีหยิบประเก็นให้หน่อย นี่ประเก็นจะใช้เป็นประเก็นยางใหม่นะครับไม่ได้ทากงทากาวเหมือนตาสีตาสา อ่ะมา ไตรมาส2เรามาดูต่อ ลูกท้อกเป็นลูกท้อกซิ่งนะครับนี่จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ กล่องเกียร์เป็น stand-alone ในการติดตั้งเกียร์ stand-alone ไฟบอกเกียร์นะครับไฟบอกเกียร์ เกจวัดอุณหภูมิ พร้อม oil เกียร์ นี่สองลูก ใหญ่ๆ ระบายความร้อน จิบจับจิบจับเลยนะครับอ่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกจ ตัวที่เขาเรียกอะไรนะ เปิดปิด Engine Brake และ Lock Up ยามใช้ก็เปิด ยามไม่ใช้ก็ปิดนะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้5 speed 5 speed เนี่ย เราก็ต้องสั่งด้ามเกียร์ให้ตรงนะ จะเป็น D4 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม D4 นะครับ ถ้า5 speed D4 ถ้าเป็นรุ่น 4 speed ตรงนี้เขียนว่า D3 นะครับ อ่ะ ดูไม่ยาก โอเค คอนโซลมี 2 สีใน Revo Vigo นะครับ เป็นสีครีมกับสีดำ ซึ่งคันนี้จะเป็นภายในสีครีมก็คืออันนี้ ตอนนี้ก็เป็นตัวเลือก เพราะว่าที่อู่มีอะไหล่เยอะนะครับ มีอะไหล่เยอะ ถ้าลูกค้ามาสีดำเราก็จะหยิบสีดำให้ ถ้าสีครีมก็สีครีมให้ ถ้าเป็น4 speed ก็ D3 ถ้าเป็น5 speed ก็ D4 อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่กำลังจะติดตั้งเข้าไปในเกียร์ช่วงบ่ายนี้ไตรมาส2ของ ARC Racing Gear ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับเพลากลางตรงรุ่นขี้เกียจหยิบขึ้นมานะครับคันเกียร์สายเกียร์ตรงรุ่นตรงรุ่นหมด ก็คือวันนี้ งานฮาร์ดแวร์หรือการอุปกรณ์เนี่ยเสร็จแน่นอน ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานสายไฟก็ 2 วันไม่เกิน 3 วันก็เสร็จแล้วครับ งานของทาง ARC Racing Gear ไม่มีดึงไม่มี ช้า เพราะทุกคนทำงานเต็มระบบ ช่างที่อู่น่าสงสารมาก งานเยอะชิบหาย ไม่เชื่อดูได้หันไปดูเนี่ยเกียร์เต็มไปหมดเลยนั่งรอทำรอทำ นี่เจ้าของรถก็ยืนรอเลยเสร็จยังครับเกียร์ผมเสร็จยังครับนะ ไออันเนี้ยจะเป็นเกียร์ รถเคนนะครับ เกียร์รถเคนเกียร์แรปเตอร์10 speed เห็นป่ะอันนี้เกียร์รถเคนนะ แล้วก็รถแรปเตอร์10 speed อันนั้นจะเป็น เขาเรียกอะไรคล้ายๆรถถังอ่ะ คล้ายๆรถถัง อันนี้เป็น T5 เอเวอเรสต์ตัวแรกขับ2อันนั้นฟอร์จูเนอร์อีกลูกหนึ่งแล้วก็ อันไหนวะ อันนี้แล้วกัน ที่ช่างกรกำลังทำอยู่ก็เป็นเกียร์ Fortuner 4 speed ขับ4เพิ่งมาจากฉะเชิงเทราเมื่อสักครู่นะครับ อ่ะเหลาต่อเลยเดียวกัน อันนี้จะเป็นเกียร์ 2J ของเสี่ยเอก พัทยารถจะเป็นรถลูกค้าฝรั่งนะครับ แล้วก็อันนี้มา ไปมาสองเมาส์หน่อยสักครึ่งทาง อันนี้จะเป็นเกียร์ปาเจโร่เครื่อง 4S15 ขับ2ไททันนะครับ รอทำอยู่รอทำ อันนี้เครื่องประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอส่งพร้อมกับเกียร์ลูกเมื่อกี้ อันนี้เกียร์ K 24เทอร์โบนะครับ เป็นเกียร์ K ตรงรุ่นบ้านเราจะเป็น K 20ฝาขาวเซตโบผ้าคลัตช์จะมีหม้อหนึ่งใหญ่กว่าไอ K 24 RBB นะครับ อันนี้เสร็จแล้วลูกล้อซิ่งเกียร์ซิ่ง อันนี้เป็นเอาผ่านเครื่อง MZM นะ ก็คือเอาผ่านเครื่อง 6 สูบเซตเทอร์โบก็เสร็จแล้วเหมือนกันเป็นขับหน้าทั้งคู่นะครับ อ่ะก็ฝากติดตามผลงานของ แก๊ง ARC Racing Gear นะครับ ก็คือ มีผลงานให้ทุกคนเห็นเรื่อยๆ ตลอดทุกวันงานจะสดทุกวันไม่มีงานคลิปเก่างานแก้งานวน อันไหนที่งานเรามีปัญหาเราก็จะลงว่างานมีปัญหา อันไหนที่งานใหม่เราก็จะบอกว่างานใหม่นะครับ งานเราจะค่อนข้างพรีเมียมและชัดเจนกับลูกค้า คนที่ทำงานกับเราไปแล้วเนี่ย ลูกค้านะครับ จะรู้เลยว่าระหว่างทำงานเนี่ย รอคือรอถ้าถึงว่าคิวรถตัวเองทำเนี่ย รูปจะส่งไปตั้งแต่20ถึง60รูปถึง100รูปเลย ตอนตึ๊ดๆๆนะครับ อ่ะก็ฝากผลงานนะครับไตรมาส2 ARC Racing Gear เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นๆครับไตรมาส3ฝากติดตามครับ แปลงเกียร์ วีโก้5 speed up เป็น6 speed ซิ่งจาก ARC Racing Gear ครับ ขอบคุณครับ
ที่เราเปิดช่อง ไหม